สวัสดีครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับ Free Fire ครับผมไม่ได้เข้ามานานมากๆ แต่สาเหตุที่เราเข้ามานั่นก็คือ มีบางสิ่งบางอย่างเข้ามาในกระเป๋าเรานะครับ <laughs> เดี๋ยวถ้าเกิดมันหายไปแล้วก็คงจะเสียดายนะดูหากไม่ได้เข้ามาดูนะผมก็คือธงโจรสลัดที่มีไม่กี่คนที่ได้นะครับผมอันดับแรกเรามีธงโจรสลัดนะครับผมฮะซึ่งตอนนี้ก็น่าจะหลายแสนเพชรอยู่นะผมฮะแต่ตอนที่เราได้มาก็ หลักหมื่นก็ถือว่าโอเคนะครับผมแล้วปักธงเราไม่ธรรมดาด้วยคุณดูฮะก็คือปักธง gen แรกเลยนะครับผมก็ทำไมสมัยก่อนเราเปิดกล่องเยอะจังวะครับผมก็ดูฮะเปิดเต็มเลย ผมจะได้ของแบงก์ก็ปักธงแสนเพชรแล้วนะครับผมก็ดูฮะก็ปักธงเราเป็นปักธงตำนานเพราะว่ามันเป็น gen แรกเลยเป็นแบบกิจกรรมแรกเลยง่ายๆนะครับผม มีตาประทับด้วยนี้ <laughs> เพชรฟรี GM โอเคบาร์บี้อันบ็อกไปชื่อรายการเนี่ยเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าจะได้แค่ปักธงใช่ไหมผมว่าแต่ว่าเมื่อก่อนนะครับผมก็ดูฮะมันได้ของด้วยนะผมของผมนี่ครับก็ดูเห็นไหมอันนี้อันดับหนึ่งนะครับผมก็ดูก็ใช้เพชรแค่27,000นะครับผมมาจากก็เดี๋ยวนี้มันจะแสนแล้วครับผมใช่ไหมฮะเหตุผลที่เอาตอนนั้นก็คือไม่ได้สนใจธงหรอกครับกูอยากได้เสื้อนะครับผมว่าอยากได้ของนะผมมันก็ถือว่าเจนแรกก็ถือว่าหมดไม่เยอะนะครับผมก็ที่สำคัญเลยก็คือไม่ได้แค่อันเดียวด้วยครับผมคนดูฮะเพราะว่าเราได้ถึง2อันสำหรับภาพปักธงเนาะเห็นไหมว่ามีกล่อง2กล่องเพราะว่า เราชนะ2รอบครับผมฮะก็ไม่ถึงว่าชนะหรอกรอบ2ก็คือไม่ได้ที่1นะครับผมแต่ว่าน่าจะได้ที่5ที่6มั้งก็ประมาณไม่กี่หมื่น11,000 12,000เพชรนะครับผมเหตุผลที่เอา2รอบก็คือนั่นแหละครับเห็นไหมคนดูฮะก็ไอ้ย่าครับไอ้ย่าอยากได้ก็เลยเอาให้น้องมาหน่อยละกันนะครับว่าประมาณหมื่นเพชรเนาะไม่ได้หมายถึงท่าปักธงนะหมายถึงเสื้อนะครับผมก็ดูตอนนั้นเพชรเหมือนว่าจะมีแสนกว่าแล้วผมใช้รหัสเดียวกันนี่แหละครับผมก็ดูฮะก็เติมชนะ2อาทิตย์นะครับผมก็เลยได้มาเนาะที่ได้มาก็คือนี่ครับผมก็ดูฮะเจนแรกก็จะได้2เสื้อนะฮะเป็นเสื้ออีสปอร์ตนะครับผมได้ถุงผ้ามาแล้วก็power bank นะครับผมทุกวันนี้ก็ระเบิดไปแล้ว power bank เนาะซึ่งตอนนั้นก็คือไม่ได้มีใครสนใจท่าปักธงกันเลยเนาะคนในเซิร์ฟนะผมฮะถ้าวันนั้นผมเติม2รหัสที่จะเป็นรหัสเดียวนะบอกเลยว่าผมว่าจะขายอีกรหัสหนึ่งอะคุณรวยแหละรหัสหลักแสนเลยไม่รู้ว่าท่าปักธงตอนนี้นะครับผมใช่ไหมตามๆก็50,000เลยครับผมฮะถึงผู้ครอบครองปักธงโจรสลัดขอมอบเซอร์ไพรส์พิเศษให้แก่คุณถึงผู้รอดชีวิตระดับตำนานเฮ้ยเราเป็น ตำนานเรียกหรือว่าคนดูฮะใช่แล้วครับผมว่าใครมีปักธงก็ผู้ได้ตำนานทั้งนั้นแหละครับว่าไม่ตำนานก็คือบ้านรวยนะครับผมทีมงานขอขอบคุณจากใจที่คุณเป็นผู้สนับสนุนนะครับเราก็ขอบคุณ GM ที่ส่งเพชรมาให้เราเพื่อสนับสนุนเกมนะครับผมก็ดูฮะ <laughs> โอเคปักธงโจรสลัดที่คุณครอบครองไม่ได้เป็นแค่ไอเทมในเกมแต่เป็นสัญลักษณ์ของความทุ่มเทและความผูกพันที่คุณมีต่อเกมของเราหากมาพูดถึงความทรงจำเรื่องการปักธงแล้วก็นะครับผมก็ดูฮะคลิปแรกที่ได้1 ล้านวิวใน TikTok ของเราก็ <laughs> คลิปปักธงนะครับผมก็ดูคลิปปัญญาอ่อนเมื่อก่อนมันก็ล้านวิวง่ายนะครับผมก็ดูเห็นไหมนี่ครับ1 ล้านวิวนี่แหละคือหนึ่งในความทรงจำของเรา คิดถึงกังหันไหมครับผมฮะมันมีให้ปีนแล้วนะและเพื่อแสดงความซาบซึ้งเราได้มอบสิ่งพิเศษได้ลิ้มลองใช้ปักธงทรงพลัง <laughs> อันนี้ก่อนใครเลยนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของความขอบคุณต้องการส่งต่อและหวังคุณจะสนุกไปกับ Free Fire นะขอบคุณที่เป็นส่วนหนึ่งของตำนานโอเคครับผมจากใจทีมงาน Free Fire เอาละครับผมอะไรก็ได้แล้วมาดูกันหน่อยเว้ยฮึบ อ้าวโอ้โหโคตรเท่ดูเหมือนคนรวยอะครับผมฮะมีสมบัติด้วย แสดงผลเรียกไม่หายไปหลังจากทางโอเคและก็ข้อมูลผู้เล่นแสดงให้เห็นก็คือมีชื่อขึ้นแล้วก็มีเสียงนะครับผมประมาณนั้นเนาะมีเสียงเพลงประกอบมีด้วยเหรอว่าเสียงเพลงไม่รู้นะครับผมอ่ะรับไปก่อนกันละกันนะครับผมใส่ท่าปักธงก่อนกันละกันนะผมซึ่งเราก็เน้นแบบเก็บคอลง collab เนาะสาเหตุที่เราไม่ได้เข้ามาเล่นเลยเพราะว่าจริงๆเลยนะหลักๆเลยก็คือ คอมมันหาห้องไม่เจอนะเหมือนกับไอวินเลยไอวินก็ไม่เล่นเพราะว่าคอมมันหาห้องไม่เจอนะครับผมหากเล่นโทรศัพท์มันก็ไม่เซียนนะเพราะว่ามันก็เล่นเกมคอมมาทั้งชีวิตนะครับผมโอ้ Free Fire เดี๋ยวนี้มันขับรถเล็กกันในโซนนี้ได้เลยว่าคนดูฮะ Free Fire ที่เรารู้จักตอนนี้มันไปได้สุดยอดวะ <laughs> ไปไหนจ้าคนสวยเดี๋ยวนี้ก็หาแฟนง่ายกันอยู่ไหมครับ Free Fire ครับคนดูครับเอ้ยมันเป็นท่าเป็นอะไรอ่ะท่าใช่ไหมครับผมใช่ท่าไหมน่าจะอย่างนั้นนะครับผมโอเคเรามาดูท่าปักธงเราก่อนกันละกันนะว่ามันเป็นยังไงส่งคำคาดหวังหรือเปล่าถ้าเกิดมันมาขายแบบ ไม่รู้มาขายแบบเดิมหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะถ้าเกิดแบบเติมเพชรแข่งแล้วก็กัน <laughs> น่าจะหนักน่าดูนะเอาละอันนี้คือท่าปักธงเก่านะครับว่าเป็นปักธง ที่เป็นโจรสลัดนะครับผมก็ดูฮะอันนี้ก็ตำนานเลยนะครับผมใครมีก็คือรหัสแพงนะครับผมประมาณนั้นส่วนนี้คือท่าใหม่ครับผมอุ้ย เป็นไงครับผมอย่างสวยเลยครับพี่ชายนายเจลแต่มันเล็กกว่าป่ะคุณดูฮะใช่ป่ะวะอ่ะดูนะครับผม ว้า อันเก่า <laughs> ผมชอบอันเก่ามากกว่าว่ะคนดูแล้วจะมีชื่อกระบวนครับผมนรกส่งมาเลิฟนะครับผมฮะก็ อันเก่าเท่กว่านะผมว่าอันใหม่มันดูแบบก้างๆไงไม่รู้เขาทำอะไรอ่ะคนดูถ่าย TikTok เหรอวะถ่าย TikTok ได้เลยว่ะและนี่คือสภาพนางนี้หลังจากที่ตกรอบจาก Neo Eagle East League นะครับผมก็ดูฮะนั่งหงออยู่โซเฟียตาย Free Fire นะครับผมใส่เสื้อคอเต่าแบบงอมๆในเมื่อฟุตบอลไม่ใช่ทางของเขาเขาจะมุ่งหน้าสู่การลากหัวยิงไฮไลท์ Free Fire แดงนอนลงอย่าบอกนะว่าใช่ใช่ไหมนี่ครับคุณดูมันยังไม่หมดไปอีกเหรือวะไอ้พวกนี้ไอ้พวกผ่านสายแลน รั่วละเอ้ยคุณดูครับผมฮะหัวใช่ <laughs> อย่างน้อยก็ไม่ได้มีแค่เราคนเดียวว่าที่มาแอบดูนะครับผมก็ดูฮะอย่างน้อยก็ไม่ได้มีแค่ผมคนเดียววะ
มาพี่ มันอยู่ไหนวะ อะไรนอนลงวะดิ
<laughs> ว่ะ นายก็เห็นเหมือนกันเราใช่ไหมฮะ
มันอยู่ตรงนี้
แน่เราไปหากันดีกว่าเว้ยหาแบบภาษาแลนอะ
สวัสดีพ่อหนุ่ม
คนมีอารมณ์ผ่านสายแลนละดูดิ
สวัสดี
เกิดมาเพิ่งเคยเห็นนี่แหละใช่ไหมพวก
เออคนไทยคนไทยอย่าเสียงดังคนไทย
แบบปัดผ่านสายแลนเงี้ย ใช่ไหม
คนไทยอย่าเสียงดังเดี๋ยวเขารู้
โอเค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 
ไม่เราคนไทยเราคนไทย
<laughs> จะเขากำลังทำอะไรกันน่ะเจ๊ขมุดกันเหรอ
ไทยเลย เออเออนอนนอนนอน โอ้พี่รอดูหนังดูพี่
คนไทยเยอะจังวะ
เออเนี่ยอุตส่าห์เขาลุกนั่งลุกนั่งพี่ผู้หญิงนอนนี้
มีแต่พวกจันไร
เออไม่ได้หมายถึงพี่
กูมาเจออะไรเนี่ย Free Fire เนี่ยเดี๋ยวก่อนนะหรือมาเจออะไรวะเนี่ย
มึงเอออะไร
โอ้ย
อะไรของมัน
วะ
โอ้ด่าอะไรกันวะ
ไอดีไม่หยุดเลย
มันเอออะไรของมันนะ พี่ต้องไปโอ๊ยฮะ
<laughs> อะไรวะ มันขึ้นได้ครับน้อง
เก่งมาก
แน่นอน
หนูไม่
พี่ฟอยโง่ไง
เว้ยอย่าเพิ่งด่ากันครับ
ไป
<laughs> อย่างนี้ใครซวย
เอ้านายไปด่าเขาทำไมเห็นไหมเขางอนแล้วน่ะ
อย่างนี้ใครซวย
โอ้โห แฟนนายเหรอ
ไม่ใช่พี่สาว
พี่สาวจริงหรือเปล่า จริงอะเคยคิดมากับพี่สาวไหมอะ
อะไรนะ
มีไหม มีคิดมากับพี่สาวไหม
ก็เคย
อ้าวแล้วไม่จีบล่ะให้เราช่วยอะปะพวก
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เง่าทำไมอะ ยังไม่ลองจีบเลยหรือคิดแค่น้องชายหรือวะฮะใช่ไหมล่ะ
พี่สาว เออเขามีคนคุยแล้ว
โอ้โห แอบรักครั้งเดียวก็มีผัวแล้วครับผมก็ดูแม่โคตรสงสารไอ้หนุ่มคนนี้ <laughs> น่าสงสารจัด
เขามีคนคุยแล้วอ่ะ
คนไหนน้องมึงอ่ะคนไหนน้องมึงอ่ะ
โอ้ยเจอเลือน
เอาเลยเอาแล้วผมอันนี้ผมไม่ช่วยผม
อุ้ย
ไหนไหนอ่ะคนไหนไหนไหน
ไม่ช่วยไม่ได้นะพี่
นึกว่าจะไม่เจอซะแล
ไหนคนไหนพี่มันอ่ะไหนไหนคนไม่
้วเอาว่า
น้องมึงอ่ะคนไหน
มันเลือนยันชื่อดีกว่าคุณดูฮะเลือนพอยังวะชื่อ
โอ้
เลือนพอยัง
พี่มันเนี่ยเหี้ย
เลือนยันชื่อเลย
พี่มาคุยอะไรกับหนูหนูยังไม่ได้คุยอะไรกับพี่เลย
<laughs>
เอาแล้วไอ้นั่นใช่น้องมึงเปล่าคนที่มึงพูดอ่ะ
ไม่กะเด็กมันก็ด่าเนาะเนี่ยนะเสียชื่อแคนหมดเลยนะ
สวัสดีค่ะพี่ชาย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะผู้
ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อโฟกัส
เราชื่อเฮียจินนะ
ฮะ
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นเราชื่อไอวินน่ะและโฟกัสมีแฟนหรือยัง
ยังโสด
ให้เราหาให้ไหมไอ้หนุ่ม
ไหม
สนใจอยากมีแฟนหรือเปล่าอ๋อไปเร็วเอา
เออไม่เอาพี่ไม่เอาพี่
ง่าวทำไมอ่ะ
เสียงพี่คนๆอ่ะ
ไปละแม่งเอ้ยเสียงคุณโหลใครเลยวะฮะเป็นชุดอะไรของมันวะจริงๆแล้วพี่เป็น GM น่ะ
เจมเฉยพี่เจมฝ่ายไหนเนี่ยพี่
ว้าวพูดจริงเอา GM จริงเอา GM
เจมฝ่ายไหนเนี่ย
ฝ่ายตรวจสอบและสำรวจโซเฟียตายน่ะ
พี่เอ็มฝ่ายไหนเนี่ย น่ะติดดำอยู่มันหายแล้วค่อยกัน
ลาติดำคืออะไรวะ
เอาพี่ไปไหนเจมเอาพี่แก้เอาพี่แก้รหัส
อ้าว เอามันไม่ไม่รู้อันนั้นพี่ให้แบบลูกน้องทำงานไงน้องพี่แบบพี่เป็นแบบว่าหัวหน้าไงน้องตอนนี้ปากธงมาเหลือราคาเท่าไหร่แล้ววะน้อง
พี่เท่าเดิมพี่
ถ้าเดิมของน้องมันเท่าไหร่วะอะบอกราคาดิ
ถ้าเขาขายรหัสกันก็ประมาณอ่ะครึ่งแสนนะพี่
อุ้ยครึ่งแสนเลยเหรอ เอาดีๆอ่ะพี่ขาย50,000 พออ่ะพี่ปักธงอ่ะ
พี่ 5,000 5,000ก็ไม่เอาพี่
โอ้โหไอ้ดูก่อนไหมปักธงพี่อะน้องอ่ะปกติแล้วไอ้50,000มันปักธงนี้ใช่ไหมล่ะจนสลัดเนาะแต่ของพี่ไม่ใช่ว่ะพี่ปักธง GM เว้ยมีอ่ะตรงๆอ่ะไม่มีกี่คนในเซิร์ฟเว้ยเนี้ยอ่ะ
จริงด้วย
อันนี้อ่ะมีคนในเซิร์ฟของ GM อันเนี้ยน้อง
ไม่30 วันพี่ 30 วันนี้
30 วันอะไรครับน้องถาวรครับน้องอันเนี้ยพี่ถาวรน้อง
โกหก
แล้วแม่งมีปักธงจริงด้วยไอ้เหี้ยแล้วพี่ปักธงจนสลัดไม่เหรอพี่
อ้าวแล้วพี่ GM น้องอ้าวพี่บอกแล้วพี่ขาย50,000แล้วไม่ล่ะรหัส GM เนี่ยน้อง
เฮ้ยฟิกกูเจอ GM ฟิก
ไม่เชื่อด้วยไม่เจอ GM ว่ะเอ็มฟิกไม่เจอ
GM ไม่ใช่รอ GM
GM วะไม่เชื่อด้วย
แป๊บนึง พี่รหัสพี่แบบเหมือนรหัสไม่เคยเล่น
ตรงๆไงนะน้องพี่โปน้องพี่โปมาพี่จะสคริปต์อ่ะตรงๆอ่ะสคริปต์โหลดโปรตัดธง
เนี่ยไม่ใช่ใครวะ
ไอ้จริงเลย
ตกตรงนี้พี่เยี่ยสคริปต์แน่นอน
นี่ก็เชื่อง่ายเหลือเกินมาไหนๆก็ไหนแล้วเดี๋ยวจะแจกคนละ 1,000 เพชรนะน้องอ่ะ
แต่พี่อ่ะ แต่พี่อ่ะ
พี่เป็น GM พี่จะแจกคนละ1,000 เพชรเว้ยเดี๋ยวพี่ขอจดอยู่ดีก่อนมาพร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง
แจกแจก
แล้วก็ออก
เอาละพร้อมฟังนะ
ไป
บิดแน่นอนเฮีย
อยากได้ก็มันล้วงเอาไว้เด็กเวนไปละ <laughs> กูไปละอยากได้ก็มันล้วงเอาว่ะ